เดินทางในทุกทุกวันทุกเส้นทางที่คุณต้องไป
หัดขับรถใหม่ ควรทำประกันชั้นไหนดี มือใหม่หัดขับ ความเสี่ยงสูง เพิ่งได้ใบขับขี่ ขับยังไม่คล่อง กลัวชน กลัวเฉี่ยว กลัวเลี้ยวไม่พ้น สิ่งที่ควรมีที่สุดคือ ประกันรถยนต์ เพราะช่วยคุณอุ่นใจทุกครั้งที่ขึ้นรถคำตอบง่ายๆ มือใหม่ควรทำประกันชั้นหนึ่ง เพราะประกันชั้นหนึ่งคือ ครบสุด คุ้มสุด ปลอดภัยสุด ให้ความคุ้มครองแบบจัดเต็ม ทั้งรถเราชนเอง เคลมได้ แม้ไม่มีคู่กรณี เช่น ชนเสา ขูดกำแพง รถชนรถคนอื่น เคลมได้ บริษัทช่วยคุยให้ รถหาย ไฟไหม้ น้ำท่วม คุ้มครองทั้งหมด ซ่อมได้ทั้งห้างและอู่ เลือกตามงบและความสะดวก แล้วถ้าอยากจ่ายเบี้ยน้อยลงล่ะ ทางเลือกสำหรับมือใหม่ที่อยากประหยัด 1. ประกันชั้นหนึ่งแบบมีค่าเสียหายส่วนแรก deductible เบี้ยถูกลง แต่ถ้าเคลมแบบไม่มีคู่กรณี ต้องจ่ายเพิ่มเล็กน้อย เช่น 2,000 บาทต่อครั้ง 2. เปรียบเทียบหลายบริษัทผ่านโบรกเกอร์ ได้ราคาที่เหมาะกับงบตัวเอง และยังมีคนช่วยแนะนำอีกด้วย ทำไมต้องชั้นหนึ่งสำหรับคนหัดขับ ถ้าเราขับรถชนเสา ขูดฟุตบาท มีประกันชั้นหนึ่งเคลมได้ แต่ถ้าไม่มีประกันจ่ายเองเต็มๆ ขับรถชนรถคนอื่น มีประกันชั้นหนึ่ง ประกันคุยให้ จ่ายแทน แต่ถ้าไม่มีประกันเครียดหนักๆ รถหาย ไฟไหม้ น้ำท่วม มีประกันชั้นหนึ่งเคลมได้หมด แต่ถ้าไม่มีประกันขาดทุนหนัก ไม่มีตัวช่วย และสำคัญ ถ้าเรายังขับรถไม่เก่งไม่คล่องทำประกันชั้นหนึ่งขับรถแบบสบายใจ ไม่เครียด ถ้าเราไม่มีประกัน เวลาขับต้องระวัง กลัว ไม่มีสมาธิ เครียดทุกครั้งที่ขึ้นรถ หัดขับรถประกันชั้นหนึ่งทางเลือกที่ดีที่สุด คุ้มครองครบทุกกรณี ช่วยเคลียร์คู่กรณีให้ อุ่นใจทุกครั้งที่ขับ เสมือนมีเพื่อนร่วมทางไปกับเราทุกที่ ถ้าราคาแพง ลองแบบมี deductible หรือเปรียบเทียบกับหลายบริษัทดูนะ ทิ้งท้ายแบบเพื่อนเตือนเพื่อน หัดขับรถใหม่ พลาดนิดเดียวก็หลักหมื่นหลักแสน แต่มีประกันไว้ พลาดแค่เล็กน้อย ไม่ต้องจ่ายเอง ประกันจ่ายให้หมด ขับรถไม่เก่งไม่เป็นไร แต่ถ้ามีประกันไว้สบายใจหายห่วง มือใหม่พิจารณากันดีๆ ก่อนทำประกันทุกครั้ง ควรเลือกประกันที่เหมาะกับการขับขี่ของเรา เพื่อให้คุ้มค่าที่สุด
สุดท้ายนี้ อย่าลืมนะคะ InsureFriend Broker เรื่องประกันภัย ไว้ใจเพื่อนคนนี้
ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนคุณสบายใจได้เลยด้วยประกันรถยนต์ที่มั่นใจ